นะครับเพื่อนๆครับวันนี้จะพามาชม ช้องหมูป่านะครับ นะครับ ช้องหมูป่า ช้องหมูป่ากับ ก้อนนี้นะครับ มันสวยครับผมชอบมากเลยก้อนนี้ โชว์ ไม่มีผ้ารอง อย่างเนี้ย กับช้องหมูป่านะครับ ที่แรกได้มาก็มันเป็นขนอย่างนั้นนะครับ ในลูกนี้นะเป็นขนแล้วกันเป็นก้อนอยู่ แล้วมันหลุดขนจะหลุดออกมาเป็นเส้นเล็กๆอ่ะ ผมเลยเอา ขี้ชนรงค์ มาหยามามาปิดไว้มามามาปั้นไว้นะครับนี่แข็งนะครับขี้ชนรงค์ หรือขี้อุงนะครับ คนใต้เรียกอะตัวอุงนะครับขี้อุงนะครับ แข็งครับ ครับ ช้องหมูป่าได้มาจาก พระ ชื่อพระสมโชค นะครับชาว มาได้มาจากพัทลุง ครับพระสมโชคชาวพัทลุงแกอยู่ที่วัดพัทลุง นะครับ ช้องหมูป่า ของทยสิทธิ์นะครับ เป็นของทยสิทธิ์อย่างดีนะครับเป็นมาจากธรรมชาติ นี่ก็เป็นหินนะครับที่ผมลงไปอีกลงไปแล้วนะครับจะมาเอาลงอีก หินนี่แปลกนะครับเนื้อจะแดงนะครับแต่ตัวยังไงชัดยังไงนะ นี่ถูกแสงแดดก็ได้ ดูกลางแดด นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ สีเขาจะแดงเป็นเลือดนะครับ สีจะเป็นเลือดเลยก้อนนี้ ได้มาจากในถ้ำเหมือนกันครับเป็นของธุรสิทธิ์นะครับ เขาบอกว่าเป็นเหล็กไหลเพลิงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เก็บไว้นะครับ ของดีนะครับ ของหายากกับช้องหมูป่า ลงรักแล้วลงขี้อุง เดี๋ยวผมจะตั้งขยาย ได้ไหม